คอนสยามอีกรอบครับ ถ้ามาช่วงเนี้ย รู้สึกว่ารถไม่ติดเลย ขับสบายๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 11:30 ออกจากบ้านก็ประมาณสัก 11 โมงกว่า คือถนนที่อยู่ตรงหน้าห้างอะครับเขาทำเสร็จเรียบร้อยละ รถมันก็จะไม่ติดแล้วก็รถไฟฟ้าที่อยู่ ตรงชั้น M เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเสร็จแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าเปิดให้วิ่งหรือยังเพราะว่า วันก่อนไปส่องดูก็ยังไม่เห็นมีคนเดินเข้าเดินออก เพราะนั้นก็มาสะดวกนะ ที่ Apple Store มาติดต่อเอาของมาคืนนะ ครั้งที่แล้วที่ ซื้อไปอ่ะมันใช้แล้วมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ จะติดต่ออันเนี้ย
ทำคืนนะ
คืนของ นี่ฮะ
จ้ารายการเดียวใช่ไหมคะ
ใช่รายการเดียว ต้องยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ปกติแล้วทำคืนก็คือจะคืนเงินเต็มจำนวนให้เลย
อือฮึ
4,190 คืนที่
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตบัตรเดิมประมาณ7-14 วันนะคะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวฟังครบถ้วน ลูกค้าทำคืนค่ะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
มาเราทำให้
จ้ะ แจ้งเรื่อง policy และเรียบร้อยว่าจะจับเอาคืน
ไม่ถูกใจเหรอคะหรือว่าใช้ยาก
มันไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ไม่ถนัดใช่ไหมพี่เออ
คือ มันจะมีจังหวะที่เรา double click แล้วแบบมันไม่ค่อยติด
กึกกึกด้วยนิ้วเนี่ยเหรอไม่ติดใช่ไหมหรือว่าเราเหมือนเราลงเบาไปใช่ไหม
เออมันไม่เหมือนเมาส์ ไม่แน่ใจเหมือนกันคือพยายามใช้มา4
<laughs>
วันแล้วก็แบบเอ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
<laughs> ไม่ไหว
บางคนเขาก็จะคล่องกับเมาส์มากกว่าบางคนถ้าเกิดชอบ
<laughs> ใช่ไหมอืม
trackpad ก็ชอบไปเลยคือเมาส์ไม่เอาเลยก็มีเหมือนกัน
อืม
ของที่ซื้อไปวันนั้นมีเมจิก 4,190 บาทโอเค
อื ม
จ่ายด้วยอะไรคะบัตรเหรอคะ
บัตรเครดิตเนาะใช่ไหม
งั้นรอ refund เงิน 7-14 วันนะคะ
ได้ได้
return เต็มยอดเลย เดี๋ยวรอใบเสร็จเป็นหลักฐานแป๊บนึงนะ
ครับผม ก็ดูว่าไม่น่ายากนะ ไม่ค่อยได้ถามอะไร ก็ บริการสุดยอดสไตล์ Apple เรียบร้อยแล้วฮะ ได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้ว ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินใน 7-14 วันนะ ที่บัตรเครดิต คือ Touchpad เนี่ย มันไม่ค่อยถนัด ไม่รู้ทำไม คือเมื่อก่อนก็ใช้ได้นะ เมื่อก่อนก็ใช้ได้ แต่ว่าเมื่อก่อนเราใช้เป็นรุ่นแรก อันนี้เป็น Magic Touchpad รุ่นที่ 3 แล้ว ก็ เวลาที่ double click อะครับ จึกๆเนี่ย มันจะมีบางจังหวะที่ไม่ติด คือมันเหมือนว่านิ้วเราขยับไปหน่อยนึงอะ มันอาจจะเป็นที่ตัวดีไซน์ของตัวนี้ หรือว่าเป็นที่นิ้วเราเอง <laughs> เพราะว่านิ้วเราสั่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะ แต่ว่าหลายปีก่อนก็ใช้ได้อยู่ คือมัน ไม่ใช่ว่าไม่ติด 100% นะ มันไม่ติดประมาณสัก 15% นะ แต่ไอ้ 15% มันก็ทำให้การทำงานมันไม่โฟลว์อะครับ ถ้าเทียบกับเมาส์ ตัว Touchpad เนี่ยเลื่อน pointer ง่ายกว่าเมาส์ก็จริง แต่พอ double click แล้วมัน ติดแค่ 85% อย่างเงี้ย มันก็ไม่ work ก็เลยมาทำคืนที่ Apple Store เนี่ยคือข้อดีของร้าน Apple Store นะ คืออยากจะบอกทุกคนนะว่าเวลาที่ซื้อสินค้า Apple อ่ะ มาซื้อที่ Apple Store เหอะ ที่ไอคอนสยามแล้วก็ Central World นะฮะ เพราะว่ามันเป็นร้านของเขาเองอ่ะ บริการเขาจะดีเยี่ยมอย่างนี้เลย คือแทบจะไม่ถามเลยอ่ะ นะว่า เอามาคืนทำไมอะไรเงี้ย แล้วก็คืนได้ต้อง 14 วันนะ เขาเรียกว่ารับประกันความพึงพอใจ ไม่ได้รับประกันสินค้านะ คือลูกค้าไม่พอใจเขาก็รับคืน นะฮะ โอเคฮะ ก็ เสร็จธุระที่ Apple Store ละ โอ้ วันนี้วันจันทร์คือเงียบมากเลยนะ ตลาดข้างล่างเนี่ย ก็ได้ไก่ย่างกับ ขนมบ้าบิ่น แล้วก็ขนมครกสิงคโปร์มา เดี๋ยวลองเดินดูสักรอบหนึ่งดูว่ามีอะไรซื้อกลับอีก อ๋อ ไม่ นี่ ก็กลับบ้านได้